ต่อมานะคะก็เป็นคลิปที่สองแล้วนะคะ สำหรับการดูแลตัวเองหลังการผ่าตัดศัลยกรรมหน้าอกกับ ประตูน้ำโพลีคลินิกนะคะ เอ่อ หลังจากที่ออกมาจากคลินิกแล้วใช่ไหมคะจาก อ่า อี พี แรก ก็คือ เราก็สามารถเดินได้เลยเดินขึ้นมานั่งรถ แต่ว่าอามาจองโรงแรมไว้ใกล้ๆเป็นโรงแรมชื่อโรงแรมไวท์พาเลทนะคะ โรงแรมดีเลยค่ะประมาณแปดร้อยเก้าสิบหรือว่าเก้าร้อยประมาณเนี้ยค่ะไม่เกินไม่เกินน่าจะประมาณไม่ไม่เกิน หนึ่งพัน บาทหนึ่งคืนคือเป็นโรงแรมที่ดูสวยดูหรูมากแต่ว่า เอ่อ ซอยมันจะเล็กๆหน่อยนิดนึงอะค่ะมันจะอยู่อาจจะเรียกไม่ถูกหรอกค่ะเพราะไม่ได้ไปกรุงเทพบ่อย มันอยู่แถวไหนแต่ว่ามันอยู่ใกล้ๆค่ะขับรถถ้าขับรถไม่หลงอะนะมันจะอยู่ประมาณแบบ เดินทางไม่ถึงห้านาทีก็คือถึงเลยแต่ว่า อ่าโรงแรมข้างหลัง คลินิกเลยก็มี Tango Golden Golden อะไรสักอย่างหนึ่งค่ะก็มี มีมีโรงแรมเยอะอยู่เราก็สามารถที่จะ เลือกได้เลยแต่อาร์มแบบขอไปเป็นแบบขอแบบ ให้พี่เลือกให้เขาก็เลยแบบ เลือกอันที่มันแบบค่อนข้างแบบ โอเคสบายสบายนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ก็ เราสามารถสั่งกงสั่งแก๊ปอะไรได้ ไลน์แมนได้ สำหรับถ้าเราแบบจะต้องกินอะไรเงี้ย วันนั้นอาร์มทำเสร็จตอนบ่ายสามโมงครึ่งเนาะพี่ก็มารับแล้วก็ไปพักที่โรงแรมเลยไปถึงก็เข้าห้องนงห้องน้ำให้เรียบร้อยนะคะ ก็ฉี่ตอนนั้นน่ะฉี่เลยแล้วก็เพราะว่าอั้นมาตั้งแต่ตอนช่วงเข้าไปแรกๆค่ะ เข้าไปผ่าตัดก็ประมาณแบบสิบ เก้าโมงอ่ะก็คือตอนหกเจ็ดชั่วโมงอะค่ะไม่ได้ฉี่แต่แต่คือเรางดน้ำงดอาหารนะคะก่อนที่จะไปทำอ่ะหมอจะให้งดเลย ตั้งแต่เที่ยงคืนเป็นต้นไปแล้วเราจะได้ผ่าประมาณแบบแปดเก้าโมงก็คืองด ก็ต้องงดประมาณหกถึงแปดชั่วโมงคุณหมอเอ่อทางคลินิกจะแจ้งเราประมาณนี้คือไม่มีพิธีรีตองเลยค่ะแค่งดน้ำงดอาหารมาแค่นั้นเอง ค่ะ แล้วก็แอลกอฮอล์อะไรอย่างงี้ห้ามดื่มเลยบุหรี่ห้ามสูบแล้วก็ ประมาณนี้อ๋ออาหารเสริมด้วยห้ามห้ามรับประทานเลยอันนี้คือข้อแนะนำอาหารเสริมพวกวิตามินซีอะไรต่างๆอย่างเงี้ยแต่ว่ายาคุมสาวประเภทสองกินได้นะคะ เอ่อ เดี๋ยวจะ เดี๋ยวเรา คุณหมอก็จะบอกว่าเออเดี๋ยวกินไปเถอะค่ะยาคุมอะค่ะเดี๋ยวหนวดขึ้นอะไรประมาณนี้อันนี้เราพูดเองนะคะ แต่จริงๆมันทานได้แต่วิตามินซีอะคือต้องห้ามเลยแล้วก็ หลังผ่าตัดด้วยเช่นกันอาหารเสริมงดไปเลยซึ่งอาไม่ได้กินอาหารเสริมอยู่แล้วไม่ได้กินพวกวิตามินซีอะไรอยู่แล้วก็เลยไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสแต่ว่ายาคุมเนี่ยก็กินแต่ถามพี่ๆผู้ช่วยหรือว่าหมออะไรเขาบอกว่าสามารถกินได้ไม่มีปัญหาแล้วก็ พอวันนั้นนะก็จะมีพี่คอย คอยแบบว่าเออสั่งอาหารมาให้เรากินเพราะว่ามันจะมียาแก้อักเสบแล้วก็ยาแก้ปวดมาให้กินประมาณแบบเจ็ดวัน ยาเยอะเลยค่ะเป็นถุงแบบเป็นถุงมาเลยอะค่ะหลายเม็ดเพราะว่าต้องกินสามมื้อ หลังอาหารเลย แล้วก็ เราก็จะเป็นแบบ เราก็สั่งอาหารมากินแล้วทีนี้ แล้วก็กินยาปุ๊บแล้วก็พักนอนพัก ซึ่งวันนั้นเราไม่ได้นอนไปเลยอะค่ะ มันก็ไม่ง่วงนะ ถามว่าเจ็บแผลไหมมันก็ไม่เจ็บ ไม่ได้แบบทรมานอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบมันแค่ตึงๆ แล้วก็รู้สึกว่ามันมันแน่นหน้าอกเพราะว่ามันโดนพันไปด้วยผ้าถูกไหมคะแต่ว่า อามก็ไม่หลับ พี่ก็ออกไปทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ย แล้วอามเป็นคนที่แปลกมาก รู้สึกแบบ ลุกนั่งได้เองอะค่ะ สามารถที่จะเดินเข้าไปเข้าห้องน้ำได้อะไรอย่างเงี้ย ลุกนั่งเองได้เลย ก็คือแบบ แต่ว่ามันจะเกร็งนิดนึงอะ อามแนะนำว่าถ้ามีคนช่วยก็ให้แบบเขาพยุงหน่อย แต่อามแบบค่อนข้างเกรงใจ แล้วก็เออถ้าอันไหนมันทำได้เราก็ทำถูกไหมคะ ก็เราก็ลุกขึ้นนั่งเองอะ เข้าห้องน้ำบ่อยมากเพราะว่าเป็นคนดื่มน้ำเยอะ แล้วพอทำเสร็จเราก็ดื่มน้ำเลยอะไรเงี้ย แล้ววันนั้นก็คือแบบ บางคนก็จะบอกว่าจะมีอาการท้องผูกร่วมด้วยอะไรเงี้ย แต่อาไม่มีนะ ก็ไม่ท้องผูกเลย ก็ก็ถ่ายเลยวันนั้นก็นั่งถ่ายเลยแล้วก็แบบ เออแล้วก็อาบน้ำครึ่งครึ่งครึ่งล่างอะเนาะ แล้วก็ข้างบนก็ให้พี่แบบเช็ดตัวให้อะไรเงี้ย เจ็บไหมไม่เจ็บ บอกเลยว่าไม่เจ็บ แต่สำหรับบางคนน่ะเขาอาจจะเจ็บ ก็ต้องเข้าใจอะค่ะ คืนแรกผ่านไป คืนแรกผ่านไปก็คือ นอนหลับนะ ตอนแรกๆก็จะหลับๆตื่นๆอยู่เพราะว่าเหมือนแบบเราพะวงคิดนั่นคิดนู่นนี่อะไรเงี้ยเนาะ แต่พอแบบถึงเวลาจริงๆที่เราจะนอนนั้นพอนอนดึกตีหนึ่งตีสองเงี้ยคือก็หลับเลย ตื่นมาอีกทีก็คือเช้าแปดโมง แปดโมงก็แบบเตรียมตัวกลับบ้านเนาะ ก็ลุกลุกแต่งหน้าได้นะ สามารถแต่งหน้าเองอะไรเงี้ย เออ แต่ว่าผมเนี่ยมัดไม่ได้เพราะว่ารักแร้เราอะยกไม่ได้ เราผ่าใต้รักแร้เนาะ อย่างที่อย่างที่ทราบกัน ก็คือมันไม่สามารถยกได้เลยอะว่าแรกๆคือเรายกได้แค่นี้ แค่นี้เลยค่ะ คือจะแบบสามารถแบบยกแล้วมัดผมอะไรอย่างเงี้ย มัดผมแบบเป็นดังโงะสูงๆเนี่ยไม่สามารถทำได้นะคะ ต้องให้พี่มัดให้ให้เพื่อนมัดให้เวลาแบบ อืม จะก้มลงอย่างเงี้ย มันก็มัดได้ไม่สุด <laughs> คือคือผมมันจะแบบ ไม่เป็นทรงอะค่ะ แล้วก็สระผมนี่ไม่ได้สระเลย แล้วก็ ถึงเวลาปุ๊บเช็คอินเช็คเอาท์ออกเที่ยงปุ๊บแล้วก็กลับบ้านนั่งกลับนั่งไประหว่างทางเนี้ย พี่ก็จะค่อยๆขับแบบระวังหน่อย ถามว่าแบบสะเทือนไหมก็มีบ้างเนาะเราก็แบบคอยพยุง ตอนนั้นมันก็จะมีผ้าพันอยู่เงี้ย เออเราก็กลับกลับบ้านปุ๊บกินข้าวกินอะไรปกติอะค่ะ ก็ขึ้นพักคืออาร์มเปิดเป็นร้านเสริมสวยเนาะเกี่ยวกับเล็บ เราสามารถที่จะหยุดได้แบบอาร์มก็เลยแบบวางแผนหยุดยาวไปเลยสองอาทิตย์ ตอนนั้นก็คือให้ร่างกายได้แบบพักเลย แต่จริงๆเขาแบบเจ็ดวันก็ได้นะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ทำงานหนัก ถูกไหมคะ ไม่ได้ไปแบกหามหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย อย่างอาร์มทำเล็บอาจจะต้องใช้แรงตะไบหน่อยก็เลยแบบขอเป็นสอง สองอาทิตย์เลยอย่างเงี้ย คุณหมอก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แจ้งอะไรมาตรงนี้ ก็คือไม่มีปัญหา อ่า แผ่นนี้นะคะ เป็นแผ่นสำหรับ เอ่อ การดูแลหลังผ่าตัดเสริมเต้านมนะคะ ก็คือหนึ่งเลยห้ามนอนหงาย เอ้ย ขอโทษค่ะ ให้นอนหงายได้หรือนอนตะแคงได้ แต่ห้ามนอนคว่ำก่อนหกเดือนนะคะ ห้ามประคบร้อนประคบเย็นไม่ได้เลย อย่าไปยุ่งกับมันเลยค่ะหน้าอก ห้ามยุ่งเลย ห้ามขับรถ ดื่มเหล้าเบียร์ หรือสูบบุหรี่เป็นเวลาสองอาทิตย์นะคะ ห้ามยกแขนสูงเป็นเวลาสองสัปดาห์ ห้ามดึงแผลมาดู ห้ามยกของหนักเป็นเวลาสองเดือน ข้อ ข้อนี้อาร์มแบบค่อนข้างจะแบบ ค่อนข้างมีปัญหานิดนึงเพราะว่าเราชอบอุ้มแมวเราเลี้ยงแมวเนาะแมวก็จะหนักประมาณ ห้าหก โลก็ก็ไม่ได้อุ้มไปเลย แล้วก็ส่วนมากก็ไม่มีอะไรหรอกค่ะก็แต่ว่าก็ใช้ชีวิตลำบากเนาะคนมันเคยทำเองนั่นนู่นนี่อะไรเงี้ยนิดนึงแค่นั้นแหละค่ะแล้วก็ทานยาตามที่กำหนดห้ามซื้อยาอื่นมาทานวิตามินอาหารเสริมห้ามทานเด็ดขาดโดยเฉพาะยาแก้ปวดที่แบบว่าเป็นแอสไพรินบรูเฟนอะไรเงี้ยก็คือทานเฉพาะที่ทางคลินิกให้ไปเท่านั้นนะคะ ถ้าจะมีผื่นแดงหรือว่าอาการแพ้ยาปฏิชีวนะเงี้ยให้หยุดทานยา หยุดยาทันทีแล้วก็ให้ติดต่อที่คลินิกได้เลยห้ามใช้ครีมทุกชนิดทาบริเวณแผลข้อนี้อามีปัญหา เพราะว่าอามีคนเป็นมีกลิ่นรักแร้เนาะทาโรลออนไม่ได้เงี้ยเดี๋ยวอาจจะมาเล่าให้ฟัง อ่านั่นนู่นนี่ห้ามเลเซอร์อะไรเงี้ยเพราะว่าหมอบอกเลยว่าไอ้ยายาที่ทาลบรอยแผลเป็นเนี่ยมันไม่ได้มันไม่มีอยู่จริงประมาณแบบว่าหมายถึงว่า มันไม่ได้ช่วยอะค่ะถ้าเป็นคีลอยด์แผลมันนูนขึ้นมาทายังไงมันก็ไม่หายมันต้องไปฉีดคีลอยด์ซึ่งทางคลินิกอะมีบริการฉีดให้ฟรีจนกว่าแผลจะหายจนกว่าแผลจะดีซึ่งเป็นสิ่งที่เราแบบโอเคฉันเลือกถูก เออไม่ต้องเสียเงินเพิ่มห้าหมื่นคือจบเลยแต่ว่าเสียค่าเดินทางมานะเพราะอ้ำ อ้ำเดินทางบ่อยมากเดี๋ยวจะมาเล่าว่าทำไมถึงต้องเดินทางบ่อย หลังผ่าตัดอย่าไปยุ่งกับแผลอะไรอย่าไปแกะผ้าพันแผล สะเทือนอะไรเงี้ยอย่าไปอย่าไปอย่าไปอ๋อห้ามออกกำลังกายด้วยนะสองเดือนหนักๆอ่ะตีเทนนิสอะไรเงี้ยห้ามลงทะเลหรือว่าว่ายน้ำเป็นเวลาสองเดือน แล้วก็อะไรเงี้ยแต่จะมีต่างๆค่ะไม่ต้องไปนวดนมมากอะไรอย่างเงี้ยตัดไหมภายในสามถึงสิบวัน ใบนัดนะคะนี่เลยค่ะใบนัดวันแรกที่หนึ่งเนาะวันที่สี่เขาก็ไม่ได้เขียนอะไร วันที่สี่เอ่อทางคลินิกไม่ได้เขียนอะไรมาวัน พอ วันที่หนึ่งปุ๊บวันที่วันที่หนึ่งผ่าตัดวันที่สี่อาร์มก็ไป พันผ้าออกพันผ้าออกเนี่ยก็คือขับรถเอ่อให้ให้เพื่อนขับรถมาจากโคราชเนาะแล้วก็มาพันผ้าออกก็คือไม่ถึงห้านาทีอะค่ะพันผ้าออกปุ๊บ คลายผ้าออกหมายถึงว่าคลายผ้าออก ไม่ได้แกะนะคลายออกจากที่แน่นๆอ่ะเบาๆลง อันนี้จะรู้สึกสบายมากขึ้นเหมือนผ้ามันจะรัดไว้แบบ แค่พอดีอ่ะแค่ไม่ให้เหมือนแบบมันสะเทือนหรือว่าไม่ให้มันกลิ้งไปกลิ้งมาอะไรอ่ะก็ไม่รู้เทคนิคเขาเนาะว่าแบบเขามัดเพื่ออะไร พอมันก็สบายขึ้นอ่ะเราก็สามารถแบบไปนั่นไปนี่กับเพื่อนได้แต่อย่าไปเดินเยอะเนาะอันแนะนำวันนั้นไปเดินห้างกับเพื่อนก็แบบแต่อันไม่ได้มีอาการอะไรแต่เขาบอกว่าเลือดอ่ะมันจะหยุดไหลประมาณแบบสิบห้าวันนะหมายถึงว่าข้างในอ่ะกว่ามันจะดีขึ้นอ่ะสิบห้าวันคือพยายามแรกๆคืออย่าไปเดินเยอะอะไรเงี้ยพักผ่อนได้ก็พักผ่อนแต่อามอ่ะมั่นใจว่าตัวเองแข็งแรงอ่ะก็เลยไปเดินซึ่งอามไม่แนะนำนะคะเพราะว่าบางคนอาจจะไม่ได้แบบเลือดอาจจะไม่หยุดแล้วมันอาจจะมีเขียวช้ำอย่างเงี้ยเป็นที่มาของแบบ เขาบอกนะว่ามันจะเป็นที่มาของการแบบเกิดผังผืดในอนาคตได้เพราะว่าถ้าเป็นเลือดคั่งเนี่ยมันก็จะไปเกาะเกาะตัวกันเลยประมาณนี้นะคะอันแบบดูในกลุ่มมาแล้วก็อีกอีกสี่วันวันที่แปดนะคือ ไม่ต้องไป นับจากวันที่ วันที่เราทำน่ะแปดวันเนาะอันนี้ในในใบนี้มันเขียนเนาะวันวันที่แปดเดือนหกปีหกห้าให้แกะผ้าอาบน้ำได้เลยแล้วก็โทรถามคุณหมอคือไม่แน่ใจเนาะว่าแบบมันสามารถอาบน้ำได้เลยหรออะไรเงี้ยแผลเรายังไงแผลใต้จักแร้เรามันยังไงอะไรเงี้ย ก็เลยโทรถามทางคลินิกบอกว่าแกะผ้าได้เลยแล้วก็อาบน้ำได้เลยครบแปดวันใช่ไหมแบบครบเหมือนหนึ่งอาทิตย์อะเออแค่มันทบกับวันวันที่เราทำอะไรเงี้ยหมอเขาก็เออทางคลินิกเขาก็บอกไปเงี้ย ตอนแกะผ้าเราก็รีบตื่นมาเลยแต่เช้าแกะแกะแกะปุ๊บโอ้เห็นหน้าอกเต้าเราอย่างเงี้ยคือมันมันมันแบบ เอ้ยมันสวยจังเลยอ่ะแต่มันยังตึงอยู่นะแต่เรารู้สึกว่าเออมันสวยมันไม่เป็นบล็อกมันแบบ จะเปิดรูปให้ดูมันก็กระไหลเนาะแต่แบบว่าเราเรารู้สึกชอบอ่ะมันตามเป้าหมายที่เราตั้งไว้จริงคล้อยสวยธรรมชาติไม่ไม่โป๊ะไม่อะไรอย่างเงี้ย พอเราคลายออกมาปุ๊บไปอาบน้ำเราก็ไม่กล้าถูแรงอ่ะคือเราก็ใช้ไม่กล้าใช้แบบไอ้ฟองน้ำไอ้ฟองที่มันเป็น เหมือนบวบที่ไปทำฟองสบู่ฟองสบู่เหลวอ่ะเนี่ยเราไม่กล้าถูนะแต่เราก็ถูเบาๆอะไรเงี้ยอาบน้ำเพื่อตัวอาบค่อยๆอาบมากคือพิถีพิถันมากอาบนานมากแต่มันอย่าไปแช่นะเออ อาบน้ำอุณหภูมิปกติแต่เขาก็ไม่ได้ห้ามหรอกว่าอาบน้ำร้อนน้ำเย็นอะไรเงี้ยแล้วก็ อีก พอวันที่แปดใช่ไหมแล้ววันที่สิบเอ็ดเดือนหกเนี่ยอามก็ต้องไปตัดไหมเอาจริงๆมา ทางคลินิกอะเขาแจ้งมาว่าให้เราไปตัดควรจะไปตัดเขาจะได้รู้ว่าแบบ ว่าว่าทางคลินิกเขาจะรู้เนาะว่ามีไหมกี่เส้นอะไรเงี้ยเขาจะได้ตัดถูกตัดหมดอะไรเงี้ย แต่จริงๆอะวันที่คลายผ้านะหมอตัดไปแล้วเออทางคลินิกอะตัดไปแล้วนะวันที่สี่อะ วันที่คลายผ้า เออนั่นแหละเขาตัดออกไปแล้วประมาณแบบสองสามจุดเงี้ยก็รู้สึกว่าเออเขาตัดออกไปแล้วทีเนี้ยแต่วันที่สิบเอ็ดเนี่ย วันตัดไหมอะครบสิบวันเนี่ยที่ที่ทางนี้เขียนนะคะตัดไหมครบสิบวันเราก็คือตัดออกหมดเลย แล้วก็แต่จริงๆอามรู้สึกว่ามันไม่จำเป็นต้องไปก็ได้ค่ะแต่เหมือนไปให้เขาดูแผลด้วยเหรอมั้งคะเออของอามแผลไม่เคยมีปัญหาอยู่แล้วเพราะว่าอามกินแบบพวกเนื้อสัตว์โปรตีนกินไข่อะไรเงี้ยกินเลยนะคะไข่อะอามบอกเลยว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับการเป็นแผลนูนแผลนูนมันเกิดจากพันธุกรรมด้วยเป็นหลักๆเลยคือพันธุกรรมเลยนะอืม อาหารการกินนี่แทบแบบจะไม่มีผลเท่าไหร่อย่างอาร์มได้เป็นคีลอยด์แบบเป็นง่ายเลยอย่างอาร์มมีแผลผ่าตัดนี่ก็คือนูนนูนแบบนูนไปเลยอะตรงหน้าท้องอะนูนไปเลยแต่ตอนเนี้ย แผลที่รักแร้อะไม่เป็นเพราะว่าอาร์มไปฉีดคีลอยด์แต่มันยังเห็นรอยอยู่นะเนี่ยสองข้างเห็นไหมเห็นชัดไหม เออมันจะเป็นเหมือนรอยพับโทษทีรักแร้ดำไปหน่อย แล้วก็ พอตัดไหมเสร็จใช่ไหม เขาก็บอกว่าอย่าไปยุ่งกับรักแร้เลยนะแต่อาร์มน่ะ ด้วยความที่แบบเราก็ออกไปนั่นไปนี่เนาะ ไปซื้อของซื้อของกินของกินข้าวอะไรเงี้ยเราอะ ไปแอบซื้อทิชชู่เปียกที่มันเป็นสำหรับแบบระงับกลิ่นกายอะกล่องนึงราคาสูงอยู่นะประมาณสี่ร้อยใช้ได้ประมาณสิบวันอาร์มว่าแพงสำหรับอาร์มนะ แต่ว่าอาร์มก็เช็ดแค่แบบเช็ดเช็ดก่อนวันที่จะไปตัดเอ่อไปพบแพทย์อะ หมายถึงว่าหลังจากตัดไหมไปแล้วนะมันจะมีนัดอีกทีนึงอีกหนึ่งอาทิตย์อะอามจะอามก็จะมาเช็ดเช็ดตรงไม่ไม่ตรงแผลหรอกค่ะเช็ดตรงแบบ บริเวณตรงเนี้ยเออเช็ดเช็ดก่อนนอนมันเขาให้ใช้ก่อนนอนเนาะแล้วทีนี้พอวันที่เราไปติดตามผลนะ เอฟ ยู เนี่ยเป็นตัวย่อเนาะ เอ่อ คุณหมอพูดเลยว่าน่ากลัวมากแผลน่ากลัวมากเราก็แบบใจเสียคุณหมอบอกเลยว่าไปทำอะไรมาแผลน่ากลัวมากเราก็บอกว่าเรา เราก็เล่าตามความจริงกันเนาะว่าเราซื้อแผ่นมาเช็ดเช็ดอะไรเงี้ยไม่ให้มันมีกลิ่นรักแร้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเรา เป็นคนมีกลิ่นรักแร้อะเออ หมอบอกว่าอะไรที่ไม่สั่งก็อย่าไปทำอืมก็คือแบบโอเครู้เรื่องหลังจากนั้นมันก็ไม่ได้ใช้แล้วใช้ไปประมาณสามแผ่นสามวันเนาะแล้วก็หลังจากนั้นก็คือบางอยู่ในกล่องไม่ได้ใช้เลย ก็เชื่อคุณหมอเชื่อคุณหมอดีกว่าอย่าดื้อ ก็คือคุณหมอเขาก็ฉีดคีลอยด์ให้เลยหลังจากสิบแปดวันผ่านไปนะ ฉีดคีลอยด์ให้เลยก็จะจิ้มจิ้มจิ้มไม่เจ็บนะคะเข็มมันดูใหญ่จริงๆแต่ว่าไอตัวหลอดตัว syringe อะเขาเรียกว่าอะไร syringe ใช่ไหมมันดูใหญ่จริงๆแต่ว่า เข็มมันอะไม่ได้ใหญ่แล้วคุณหมอก็จะจิ้มจิ้มแซะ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 อย่างเงี้ยไม่เจ็บไม่เจ็บเลยอ่ะเออก็งงว่าแบบโอ้ทำไมไม่เจ็บวะ แต่ว่าคุณหมอบอกว่าแผลน่ากลัวมากอย่าไปยุ่งกับมันเด็ดขาดอย่าไปแบบซื้อครีมมาทาอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่ามันไม่ช่วย มาตามที่คุณหมอนัดแค่นั้นจบ ก็คือเดี๋ยวคุณหมอก็จะจัดการฉีดคีลอยด์ถ้าคนไหนแผลสวยก็ไม่ต้องฉีดนะเออดีไปเลยบางคนที่เขาแผลสวยก็คือแบบโชคดีมากเลยเขาไม่ต้องฉีด คือเขาบอกว่าแผลของอามันดำแต่ตอนแรกอ่ะมันดำมันมันแย่กว่านี้จริงๆนะอามลองแบบเปรียบเปรียบเทียบหลังจากว่า วันที่ไปพบหมอมาเราก็เลยถ่ายถ่ายรักแร้เอาไว้อันนี้ยกได้ แล้วก็มาเปรียบเทียบกับ สองอาทิตย์ผ่านไปสองอาทิตย์ผ่านไปอย่างเงี้ยตอนนี้มันเดือนครึ่ง เดือนกับยี่สิบวันแล้วเนาะที่ทำมาได้แล้วแล้วทีนี้ก็เป็นวันที่หนึ่งเดือนกรกฎาคมต้นเดือนที่ผ่านมา เอ่อหนึ่งเอาต้นเดือนที่ผ่านมาก็ไปพบคุณหมออีกกลัวมากกลัวแบบ กลัวว่าแบบแผลมันยังไม่สวยอีกไหมเพราะว่าเราดูไม่ออกจริงๆอะหมอเขาแบบผ่านมากี่เต้ากี่คนกี่เคสอะเขาจะดูออกว่าแผลคนไหนสวยแผลคนไหนไม่สวยเนาะเราก็กลัวจังเลยอะกังวลแต่ก็ต้องไปนะอ่ะแบบอยู่ไกลก็ไปอะนั่นแหละค่ะมันเปลืองค่ารถตรงเนี้ยค่าน้ำมันตอนนี้แพงนะคะตอนที่ไปช่วงนั้นอะประมาณสี่สิบห้าบาทสี่สิบสี่บาทลิตรละแต่ตอนนี้ลดละเหลือสามสิบเก้า แล้วก็ นั่นแหละค่ะก็ไปตรวจแต่รอบนี้คุณหมอก็ฉีดคีลอยด์ให้เฉยๆไม่ได้อะไร ก็จับหน้าอกเราคลำๆดูก็คุณหมอก็ไม่ได้ว่าอะไรไม่ได้ว่ามันมีปัญหาเนาะคือคนที่ทำหน้าอกอ่ะถ้าอ่านเยอะๆจะกังวลเรื่องการเป็นพังผืดมาก พังผืด หน้าอกก็คือมันจะแข็งอะเนาะมันจะแข็งได้ในช่วง สองถึงสาม เดือนแรกแต่ของอาร์มอะค่ะ เนี่ยมันมันคอยสวยมากอันนี้เป็นเป็นรอยแผลเป็นนะคะไม่ได้เกี่ยวกับที่คลินิกมันคอยสวยมากเออถ้าลงกว่านี้เดี๋ยวเดี๋ยวทาง YouTube จะจะไม่ให้ออกหรือเปล่าค่ะมันก็จะเป็นประมาณนี้ของอาร์มมาทำมาพอดีมากเลยแล้วหน้าอกอาร์มเป็นคนหน้าอกต่ำหมายถึงว่าแบบมันคอมันหัวนมมันอยู่ต่ำแล้วแบบพอทำมาแล้วมันแบบพอดีจังเลยอ่ะไม่ชิดมากแล้วก็ มันเหมือนนมผู้หญิงนะ รู้สึกว่าอามไปเปิดให้แบบเพื่อนๆที่เป็นผู้หญิงดูเขาบอกว่าโอ้มันเหมือนนมผู้หญิงเลยอะขนาดแบบมันแค่เดือนกับยี่สิบวันอะไรเงี้ยมันเหมือนตั้งแต่ตอนแรกที่เราทำมาเลย คือมันไม่ได้แทบจะไม่ได้ต่างกันเลยอะค่ะอามอาการบวมแทบไม่มีอะคือแบบ หน้าอกไซส์นี้ก็คือผ่านมาหนึ่ง หนึ่งเดือนหนึ่งเดือนยี่สิบวันก็คือรู้สึกว่าไซส์มันเท่าเดิมไม่ได้รู้สึกว่ามันแบบ มันเล็กลงอะสี่ซีซีของอาร์มมันสี่ร้อยซีซี ก็คือมันก็สี่ร้อยซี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 อะค่ะมันไม่สามารถเล็กไปมากกว่านี้ได้รู้สึกอะนะแต่ว่าความคอยอะไรเงี้ยไม่รู้ ใส่เสื้อในห้ามใส่มีโครงห้ามใส่ดันนมห้ามใส่ชุดรัดเด็ดขาดเลยนะคะ มันจะทำให้เลือดตกข้างในได้แล้วก็เสี่ยงกับการติด อ่านมแข็งอะเออคุณหมอบอกในใบมีเลยน่ากลัวมากเรื่องนมแข็งอาจจะต้องไปได้แบบไปนวดไปให้คุณหมอบีบอย่างเงี้ย ได้แล้วก็ อาจจะต้องป๊อกนมเขาเรียกว่าอะไรป๊อก อะไรนี่แหละอันดูในกลุ่มก็คือแบบ กรีดแล้วก็ทำอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละค่ะกรีดเป็นแผลเล็กๆอะแต่มันก็เจ็บอะเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือแบบถ้าหนักสุดเลยก็คือต้องต้องเลาะเลยอะผ่าใหม่เลยเอาซิลิโคนออกมาแล้วก็ดึงผังผืดออกใส่ซิลิโคนเข้าไปใหม่อันนี้น่ากลัวมากของอาร์มนัดอีกทีก็คือวันที่หนึ่งสิงหาก็คืออีก ประมาณ ไม่เกินสิบวันนี้อาร์มต้องไปอีกต้องไปให้คุณหมอดูว่าแผลเป็นไงหน้าอกเรา มีปัญหาอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ภาวนาว่าไม่อยากให้มีปัญหาอะไรเพราะว่าตอนนี้ที่เราจับไปแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่มีปัญหานะมันนิ่มมากเลยเพราะว่าเราปฏิบัติตัวตามใบที่บอกมาตามที่คุณหมอบอกก็คือไม่ไป ไม่ไปเอ่อไป เขาเรียกว่าอะไร ไปใส่เสื้อในรัดๆอย่างเงี้ยอ้ำใส่เป็นเสื้อในอย่างเงี้ย ไม่มีโครงนะคะตอนนี้ ก็คือซื้อมาสองตัวมีแค่สองตัวแค่นั้นเองบางวันก็ใส่บางวันก็ไม่ใส่โอ้ ทางเจ้าหน้าที่เคยบอกว่าเราเป็นสาวประเภทสองอะค่ะไม่ต้องไปใส่รัดไม่ต้องไปใส่ดันขึ้นมานะคะเพราะว่านมเราอะมันไม่ได้คอยเหมือนผู้หญิงมันไม่ได้ยานเหมือนผู้หญิงอะไรเงี้ยเราก็แต่เรารู้สึกว่ากฎของ แรงโน้มถ่วงโลกอะมันก็อาจจะทำให้มันคล้อยลงได้อะไรเงี้ยแต่อันไม่ได้ซีเรียสนะคะแค่คล้อยอะได้แต่ว่าก็ไม่อยากให้มันยานอืม เราก็ใส่อย่างนี้ไปใส่แบบใหญ่มันใหญ่มากเลยนะอำเลือกแบบไซส์ใหญ่เพราะกลัวมากแบบ มากลัวว่ามันจะรัดไปไหมอะไรอย่างเงี้ยกลัวแบบกลัวมันมีนมมันมีปัญหามากเลยมันจะวิตกมากๆคนที่ทำอะค่ะว่าแบบโอ้นมเราจะมีปัญหาไหมแล้วช่วงแบบทำเสร็จอะไรเงี้ยแต่แบบเอาบอกเลยว่าถ้าผ่านมาได้มันก็จะโอเคอะค่ะ เออแล้วก็ใส่ใส่หลวมๆเลยอะบางวันที่แบบเสื้อตัวไหนที่ใส่แล้วมันไม่เห็น หัวนมชัดๆอะนะเราก็ไม่ใส่เสื้อในเลยอย่างเงี้ยเออ ก็ประมาณนั้น แล้ว มีอะไรอีกอะที่ต้องพูด ไปตามที่หมอนัดจะดีที่สุดค่ะหมอจะรู้ว่า หน้าอกเรามีปัญหามันแก้ทันนะคะถ้ามีปัญหาอะไรเงี้ยหมอเขาจะแก้ทันให้แผลเราไม่สวยอย่างเงี้ยก็ฉีดคีลอยด์ไปฉีดไปเถอะค่ะไม่เจ็บฉีดฟรีฉีดไปเลยคุณหมอแบบมีปัญหาเนี่ยเลาะผังผืดก็คือคุณหมอทำให้จัดการให้ฟรีหมดเลยนะคะไม่มีเสียค่าอะไรเลยคือดีมากเป็นหมอที่แบบมีจรรยาบรรณจริงๆอะค่ะคือไม่ได้อยากเอาแต่เงินอะไรเงี้ยโอ้ ของอาร์มนี่เขียนว่า อี เอส นะคะไม่แน่ใจว่าย่อมาจากอะไร สี่ร้อย เอส เอ็ม ไม่แน่ใจ เอ็ม เอ็ม เขาจะมีตัวย่อของเขาเนาะโค้ด อะไรเงี้ยโคราชอ๋อเขียนโคราช ก็ประมาณนี้ค่ะที่จะมารีวิวตัวนี้ก็จะยี่สิบนาทีแล้ว เดี๋ยวไปพบคุณหมอรอบหน้าเดี๋ยวจะมา อ่าเล่าให้ฟังอีกแล้วกันนะคะว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าโดยรวมคือแบบชอบมากแล้วแบบตอนนี้ปลื้มกับหน้าอกตัวเองมากใส่อะไรก็มั่นใจคือแบบมั่นใจมากเดินแอนเต็มที่เลยนะเออแบบ ถ้าใครอยากทำแนะนำว่าทำเลยค่ะห้าหมื่นคือมันจบเลยแล้วคุณหมอก็แบบอายุเยอะขึ้นแล้วเนาะอามแนะนำว่าแบบ เดี๋ยวกลัววันหนึ่งแกจะแบบแกจะแบบเลิกทำไปแล้วอ่ะเพราะว่าอายุแกก็เริ่มเยอะแต่ว่าแกยังฟิตอยู่นะแกยังแบบดูแข็งแรงมากเออแบบ แกน่าจะอยู่อีกหมายถึงว่าเปิดคลินิกไปอีกนานอยู่สักระยะหนึ่งเลยแหละอะไรเงี้ยก็ถ้าใครยังมีโอกาสอยากที่จะไปทำมาว่าแนะนำว่าก็ก็ควรไปเลยอะค่ะ เก็บเงินกันเลยนะคะไม่แพงห้าหมื่นก็แบบที่อื่นหาแทบไม่ได้แล้วมั้งคะซิลิโคนน่าจะมีของ Mentor ของยูโรแล้วก็ Allergan นะคะประมาณนี้ ไซส์ก็สามารถเลือกได้เลยไซส์ก็คือไม่มี ไม่มีบวกเพิ่มตั้งแต่สามร้อยกว่าสี่ร้อยห้าร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยก็มีแต่ต้องแจ้งเขาก่อนนะคะถ้าใหญ่เกินหกร้อยไปอำว่าประมาณแบบ สี่ห้าร้อยเงี้ยมีทั่วไปมีแล้วก็ไม่เพิ่มราคาเลยห้าหมื่นเท่ากันหมดเลยคือแบบเป็นอะไรที่แบบ มันเป็นถึงความเท่าเทียมอะเนาะอำรู้สึกเลยแบบว่าเออดีจังเลยอะคลินิกนี้อะไรเงี้ยก็เลือกเลือกไม่ผิดจริงๆอ่าอาการเกิดผังผืดเนี่ย มันเกิดได้จากหลายปัจจัยการผ่าตัด นะคะที่อามอ่านมานะการผ่าตัดที่แบบ เหมือนปลอดเชื้อปลอดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ระหว่างที่ใส่ซิลิโคนอะนะแล้วก็เกิดจาก อะไรอีกบ้างอะ ร่างกายเราต่อต้านกับ สิ่งแปลกปลอมที่เป็นซิลิโคนเนาะมันก็จะเอาผังผืดมาหุ้มไว้ ถ้าถ้าแบบว่าบางคนต่อต้านต่อต้านเยอะหน่อยก็จะเป็นผังผืดเยอะหน่อยซึ่งนั่นแหละค่ะจะทำให้หน้าอกผิดรูปแล้วก็แข็ง แต่แต่ถามว่าสิ่งแปลกปลอมเวลาที่เราทำหน้าอกไปอ่ะมันจะต้องสร้างผังผืดขึ้นมาอยู่แล้วมากน้อยอะค่ะมันจะมีตั้งแต่ระดับหนึ่งถึงระดับสี่ถ้าระดับแรกๆเลยอ่ะคือไม่มีปัญหา ถ้ามันไม่ได้แข็งไม่ได้ผิดรูปก็ไม่ต้องเลาะไม่ต้องไปป๊อกอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คืออามก็จะพยายามไปหาหมอเนาะ เพราะว่าระหว่างช่วง สองสาม เดือนแรกอ่ะมันอาจจะเกิดอะไรขึ้นเราไม่รู้เลยจริงๆอ่ะก็คือพยายามหมั่นไปหาหมอตามที่น้องเขานัดอะไรเงี้ยคุณหมอก็จะย้ำเลยนะว่าให้มานะมาเพราะว่าแกน่ะแกเป็นคนที่แบบ อยากให้คนไข้ออกมาดีที่สุดนะก็คือแบบ ไม่ใช่ทำๆแล้วก็เออไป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 อะไรเงี้ยเออไปไปซะคือแกแบบใส่ใจจริงๆอะรู้สึกอืมก็มีประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวยังไงถ้าเกิดไปพบคุณหมอวันที่หนึ่งตุลาสิงหานี้แล้วเดี๋ยว เสร็จเรียบร้อยธุระต่างๆนานาว่างแล้วเดี๋ยวจะมาทำคลิปเล่าให้ฟังนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะขอบคุณที่ฟังนะคะ